ครับอยู่ผม Ic30 นะครับผม ก็อยู่กับเกม Soul Knight อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ ผมจะมาบอกวิธีนะครับวิธีการปลด NPC ครับยานั่นเองนะครับผม คือเงื่อนไขคือ เราต้องเล่นนะครับจนถึงด่าน รู้สึกว่าตัวนี้อ๋อโลกนี่นะ แป๊บนึงนะครับ ลืมไปว่าตัวนี้ต้องไปเล่นโหมด วนอีกแล้ว เซิร์ฟก็ยังไม่ได้แก้สักทีเนาะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิด VN ก็เลยขึ้นนะฮะแต่ก็ ตอนเช้าๆเองนะตอนนี้ โอเคเปลี่ยนระดับความยากนะเป็นธรรมดานะผม แล้วก็ เราต้อง ถึงป่าแห่งความเงียบสงบก่อนนะครับผม ในการปลดทำยานะครับผม แล้วก็ คือเราต้องหาผลไม้นะครับ3ชนิดนะครับเพื่อไปปลด เพื่อเอาไปส่ง NPC เพื่อให้เขามาอยู่ในเมืองของเรานะครับผมก็คือตอนนี้เราจะไม่มี NPC ครับยาก็คือเงื่อนไขคือเราต้องเตรียม ผลไม้3ชนิดได้ครับ นะครับเลยแหละนะครับผมก็คือ3อย่างนะครับผมก็มีนะครับผมเชอร์รี่1อันนะฮะ ผมถอนมาก่อนเชอร์รี่ ฟักทอง นะครับผม แล้วก็เห็ดนั่นเองนะครับผม เอาขออนุญาตกลับเสียง <laughs> นะเห็ด1เชอร์รี่1แล้วก็ฟักทอง1นะครับผม3ชนิดนั่นเอง กระเป๋าเกะกะเหลือเกินขายแป๊บนึงครับ โอเค คือเราต้องเตรียม3อย่างนะครับผม มีเชอร์รี่นะครับผมเห็ดนะฮะเห็ดหมวกฟ้าแล้วก็ฟักทองนะครับผมแต่ละอย่างหายังไงนะครับผม สำหรับเชอร์รี่นะครับหาที่ทุ่งหญ้านั่นเองนะครับ นี่เลยจะบอกอยู่ ทุ่งหญ้าตอนใต้นะฮะก็อยู่ตรงแบบนี้นะแบบเริ่มนะฮะนี่เลยแบบแรกนะครับผมส่วนเห็ดนะครับผม เห็ดอยู่ที่เหมืองคริสตัลนะครับผมเราหาอย่างละอันนะแล้วก็ สุดท้ายฟักทองก็อยู่ป่าความเงียบสงบนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับไปส่ง quest นะครับผมคือเราไม่ต้องไปรับ quest ก่อนนะครับเราเตรียมของแล้วเราก็ไปคุยกับเขาได้เลยนะฮะแค่เตรียมของทั้ง3อย่างนี้มานะฮะ โอเค กับแบบนี้ก็ <laughs> เนาะ คนปืนใหญ่นั่นเองนะอ้าวติดอีกแล้ว ยังไม่ได้รีวิวเข้าช่องเลยนะฮะ ยังทำไม่เสร็จนะฮะตัวนี้ต่อให้ ถึง50แล้วแต่ยังทำไม่เสร็จทำบิวยังไม่เสร็จเลยนะฮะ <coughs> ไปต่อ ได้เลย คือ NPC จะอยู่ที่จุดพักแคมป์ด่านที่3นั่นเองนะฮะ โอเค เมื่อถึงจุดตั้งแคมป์แล้วนี่เลยเราจะเจอกับ แบกซัดอ่ะ <laughs> เรียกแบกซัดแล้วกันนะฮะแบกซัดนะฮะหรืออะไรนะฮะผมคือคุยกับเขา น่าสนุกจังก็คือไปใช้นักปรุงยานะผม มาที่นี่เพื่อร่วมมือยำยานะคือ นี่ครับเชอร์รี่นะฮะมีส่งให้เขาครับผม แล้วคุยกับเขาอีกรอบนะฮะ ตอนนี้เขาต้องการเห็ดนะครับผมคือส่งให้เขาโอเคนะครับผม ก็นะครับคุยกับเขาฟักทอง คุยให้เขานะครับผมแล้วตอนนี้ NPC นี่ครับคือเขาว้าวกลับไปเมืองแหละทีนี้เราก็กลับไปเมืองก็ได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปเมืองกันเลยนะผมไม่จำเป็นต้องชนะบอสนะครับผมกลับไปในเมือง แล้วนี่เลยมาแล้วนะครับผม NPC ครับยานะครับผม พูดถึง NPC ครับยานั้นมีประโยชน์อะไรนะฮะก็คือ สามารถ เขาให้ของเราด้วยนะฮะ ผลไม้เนาะ อันแรกนะครับสูตรอาหารยาสีเขียวเนาะมันจะเป็นยา drop การ์ดนะครับเป็นเวลา90วินะครับผมคือเอาผลไม้3อันมารวมเนาะฮะก็จะได้ตามด่านแต่ละด่านเลยนะครับ ด่านแรกก็ทุ่งหญ้าตอนใต้นะครับ ข้าวเนาะที่ราบลุ่ม มะเขือเทศนะครับมากูดอะไรนะครับก็ตามด่านเลยจนจบนะครับส่วนอีกอันยาส้มนะฮะยาส้มก็เป็นพวก ยา buff ต่างๆที่ใช้ผลไม้ต่างๆในการ craft นะครับผมหลบหลีกสกัดกั้นต้านพิษเสียหายพิษอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็มียาแบบโกรธยา ติด critical ยา critical แรงยาฟื้น MP ยาถอน buff critical damage ต่างๆนะครับผม เพิ่มความเร็วการโจมตีนะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เนาะ ก็วันนี้นะฮะก็จบไปแล้ว ครับ จบไปแล้วเนาะกับเกม กับการปลดล็อกตัวละคร นักปรุงยานั่นเองนะฮะ โอเคนะครับ ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาแวะดูนะครับแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ